สวัสดีครับวันนี้รายการใครใครก็เข้าครัวกลับมาพบกันใหม่อีกแล้ววันนี้ใหม่มีเป็นเมนูนะครับซึ่งเป็นขนมประยุกต์เป็นขนมไทยประยุกต์มีชื่อเรียกว่าขนมโก๋อ่อนนะครับหรือว่ามันจะเป็นคล้ายๆแป้งเหมือนขนมบัวหิมะนั่นเองนุ่มๆนิ่มๆนะครับแต่ก็จะสอดไส้เป็นเหมือนคล้ายๆพวกสับปะรดกวนทุเรียนกวนนี้เป็นการที่ใหม่นึกว่านำเข้ามาประยุกต์ให้เข้ากับ ไส้ขนมไทยมากขึ้นนะครับต่างจากแบบ จีนเดี๋ยวเราไปพบกับส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำขนมโก๋อ่อนกันเลยครับ สำหรับส่วนผสมของขนมโก๋อ่อนประกอบไปด้วย แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า แป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำตาลไอซิ่งหรือน้ำตาลทรายขาวก็ได้ น้ำอุ่น แป้งนวล ส่วนผสมของไส้จะเป็นสับปะรดกวนหรือทุเรียนกวนก็ได้ สีผสมอาหาร เดี๋ยวเราไปพบกับขั้นตอนการทำขนมโก๋อ่อนกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับของทำตัวขนมโก๋อ่อนเนี่ยหรือว่าขนม บัวหิมะก็ได้นะครับถ้าบางคนจะเรียกแบบนั้นคือหลักการคล้ายๆเดียวกันคือมีแป้งหลายชนิดมีน้ำตาลมีน้ำตาลทราย มีน้ำเปล่านะครับเราจะผสมทุกอย่างรวมกันเลยนี่ใหม่ก็จะมีแป้ง3ชนิดก่อนนะฮะ อันนี้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะครับ มีแป้งข้าวเจ้า แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็น้ำตาลอันนี้เราจะเลือกใช้น้ำตาลไอซิ่งก็ได้หรือว่าน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะครับบดให้มันละเอียดนิดนึงก็ได้นะครับ ใหม่ก็จะเคล้ารวมกันก่อน เดี๋ยวพอเราร่อนรวมกันแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะ ทำให้ตรงกลางเนี่ยเป็นบ่อไว้นะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ใหม่ก็จะขุดตรงกลางให้เป็นบ่อไว้ น้ำนะครับที่ใหม่ได้บอกไว้ตอนแรกเราใช้ประมาณสักเป็นน้ำอุ่นนะครับค่อยๆใส่ลงไป แล้วก็ใช้เนี่ยครับตะกร้อมือ คน วันนี้จะเป็นขนมโก๋อ่อนแบบสูตรง่ายมากๆคืออาจจะไม่ต้องใช้ กระทะในการกวนเลยสามารถเข้าไมโครเวฟได้เลยนะครับ เรากวนไปนี่จะรู้ได้ไงว่าได้ไม่ได้คือมันจะมีลักษณะเป็นน้ำแป้งแต่ว่าไม่ใช่ว่าเหลวเกินหรือว่าแข็งเกินนะครับเราจะกวนไปเรื่อยๆนะครับจนใส่น้ำจนหมดเนี่ยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำเข้าไมโครเวฟนะครับก่อนเข้าไมโครเวฟเนี่ยใหม่ก็ จะใช้สีผสมอาหารหยดไปนิดนึงถ้าเราเลือกสีเดียวเราหยดไปตอนนี้ได้แต่ถ้าเราเลือกหลายสีก็แนะนำว่าให้ทำเป็นก้อนแป้งเสร็จแล้วมาเคล้ากับสีผสมอาหารทีหลังนะครับ เดี๋ยวใหม่ขออนุญาตคนจนแป้งแล้วก็น้ำตาลมันละลายเข้ากันสักครู่นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวมาจะเทใส่ในอ่างผสมที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้นะครับเราก็จะเวฟทุกๆ1นาทีนะครับก็ประมาณสัก 3-4 ครั้งหลังจากที่พอครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเห็นแป้งเนี่ยเริ่มจับตัวเป็นก้อนมากขึ้นเราก็นำแป้งเนี่ยมานวดบนเขียงกับแป้งนวลนะครับซึ่งแป้งนวลที่ใหม่ใช้คราวนี้จะเป็นแป้งข้าวเหนียวที่เราไปคั่วก่อนให้มันมีความหอมนิดนึงให้มีความสุกนิดนึงนะครับเราจะไปนวดให้เข้ากันแล้วแบ่งเป็นก้อนแป้งครับ เราก็ใช้ตัวตะกร้อมือนะครับปาดตัวน้ำแป้งให้หมดนะครับ เดี๋ยวใหม่ก็จะนำไปเข้าไมโครเวฟนะครับทุกๆ1นาทีก็จะออกมาคนครับเดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของแป้งไปเรื่อยๆครับ หลังจากที่เรานะครับได้เวฟนะครับประมาณสัก 3-4 ครั้งนะครับจริงๆมันขึ้นอยู่ความร้อนของไมโครเวฟด้วยแต่ปกติเนี่ยมันจะไม่เกิน4 ครั้งแล้วก็ทุกๆ1นาทีนะครับใหม่ก็จะออกมาคนเนี่ยนะครับเนี่ยมันจะได้เป็นเนื้อลักษณะเหมือนแป้งที่เรากวนเรียบร้อยนะครับเราจะทิ้งไว้ให้เขาอุ่นสักครู่แล้วก็จะมานวดรวมกับแป้งนวลเพื่อให้เนื้อมันเนียนขึ้นนะครับซึ่งแป้งนวลก็คือแป้งข้าวเหนียวที่ใหม่ได้ไปคั่วไว้ซึ่งวิธีทำก็ไม่ยากเราเปิดไฟอ่อนๆใส่แป้งตัวแป้งข้าวเหนียวลงไปในกระทะแล้วค่อยๆคั่วนะครับแป้งมันจะมีสีที่เข้มขึ้นแล้วก็เนื้อเนี่ยมันจะแห้งเป็นผง ละเอียดละเอียดนะครับคือเหมือนมันไล่ความชื้นออกไปเดี๋ยวใหม่ทิ้งไว้ให้อุ่นนะครับสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวไปนวดกับแป้งนวลเดี๋ยวเราก็จะไปอัดใส่พิมพ์นะครับ หลังจากที่ตัวแป้งนะครับเริ่มอุ่นแล้วนะคะอย่างที่ใหม่บอกเราก็จะมาใช้แป้งนวลที่ทำจากแป้งข้าวเหนียวเนี่ยนะครับโรยไปไม่ต้องเยอะนะครับค่อยๆใช้สันมือเนี่ยนวดคล้ายๆเหมือนการนวดก้อนแป้งปกตินะครับนวดจนเนื้อของขนมเนี่ยมันเนียน พอเนียนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งเป็น ก้อนขนาดสักพอดีตัวขนาดพิมพ์แล้วก็มาวางไส้อย่างใหม่เนี่ยใหม่ก็เลือกไส้ที่เป็นไส้ไทยๆก็พวกทุเรียนกวนนะครับพวกสับปะรดกวนจริงๆถ้าคนมีเวลามากอาจจะทำเป็นงาดำก็ได้นะครับเป็นถั่วแดงกวนก็ได้นี้ลิงก์ที่เป็นใหม่เคยทำตัวที่เป็นทุเรียนกวนนะครับหรือว่าสับปะรดกวนเนี่ยก็สามารถไปหาดูย้อนหลังได้นะครับใน FoodTravelTV นะครับเนี่ยใหม่ก็จะนวดไปเรื่อยๆจนพอเนื้อเริ่มเนียนแล้วเนี่ยใหม่ก็จะมาใส่ไส้ปั้นแล้วก็กดใส่พิมพ์ครับเดี๋ยวเราไปพบขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนต่อมานะครับคือขั้นตอนสุดท้ายเราจะนำตัวแป้งของขนมโก๋อ่อนเนี่ยนะครับมาใส่ไส้หรือจะไม่ใส่ไส้ก็ได้นะครับใหม่ก็จะเตรียมพิมพ์นะครับเอาตัวแป้งนวลนี่นะฮะทารอบพิมพ์เพื่อจะได้ไม่ติดนะครับ แล้วก็ บีตัวแป้งนี่นะครับมาสักหยิบมือหนึ่งอันนี้คือมันขึ้นอยู่ขนาดพิมพ์ที่เราใช้ด้วยนะครับใส่ไส้ลงไปนี่หมายเลือกไส้ทุเรียนนะครับ เราก็หุ้มนะครับ สำหรับตัวของขนมโก๋อ่อนเนี่ยมันเป็นชื่อที่คนไทยเรียกแต่ถ้าเป็นคนจีนนี่นะครับจะเรียกเกล็ดหล่องเตี๋ยวหรือว่ามีเกล็ดหล่องเตี๋ยวบางคนก็จะเรียกไข่คนเท้านะครับแปลว่าอ่อนยวบยากซึ่งเขาจะนิยมรับประทานกับพวกน้ำชานะครับทำให้อิ่มท้องนั่นเอง ยังไงก็จะใส่ตัวพิมพ์นี้ไว้นะครับ ตัวแป้งเนี่ยพอเราจะมาปั้นเนี่ยแนะนำว่าให้จับได้แล้วก็ คือคลายความอุ่นลงนิดนึงมันจะง่ายต่อเราเองในการปั้นนะครับ พยายามเอามือนี้นะครับติดแป้งนวลตลอดแต่ว่า ไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะครับเดี๋ยวใหม่ทำสัก3ชิ้นนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าวิธีทำคือไม่ยากเลยยังไงก็สามารถนำไปรับประทานนำไปทำแล้วก็รับประทานเองกันได้ที่บ้านง่ายๆนะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ3ชิ้นเดี๋ยวใหม่ก็จะกดออกมานะครับเราว่าใช้พิมพ์ที่เราเตรียมไว้เนี่ยกด พิมพ์นี้หาซื้อได้นะครับอันนี้มันเป็นพิมพ์คล้ายๆเหมือนพิมพ์ของขนมไหว้พระจันทร์นะครับ กดลงไป อาจจะไม่เต็มพิมพ์นี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าเนื่องจากบางทีลักษณะที่เราได้ออกมาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ใหม่ก็จะนำใส่ตัวถาดที่ใหม่ได้เตรียมเอาไว้ นี่ครับมีหลายรูปแบบ เท่านี้เองครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับขนมโก๋อ่อนนะครับ สำหรับส่วนผสมนะครับแล้วก็วิธีการทำอย่างง่ายๆเนี่ยสามารถไปติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravelTV วันนี้ใหม่ลาไปก่อนสวัสดีครับ